จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร 2020 เกมนัดชิงชนะเลิศเมื่อคืนที่ผ่านมาผลปรากฏว่าแชมป์ในปีนี้ตกเป็นของทีมชาติอิตาลีที่ต้องสู้กับทีมสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษจนถึงการดวลจุดโทษกันเลยเรียกได้ว่าสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีครับ เกมนี้แกเรธ เซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษมุ่งมั่นเป็นอย่างมากเพื่อที่จะนำทีมเป็นแชมป์สมัยแรกให้ได้ จัดแผนการเล่นในระบบ 3-4-3 ครับ โดยให้แฮร์รี่เคนและก็ราฮิมสเตอร์ลิงลงทำเกมในแดนหน้า ส่วนทีมชาติอิตาลีภายใต้การคุมทัพของโรเบโต มันชินีก็คาดหวังว่าจะคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้เป็นครั้งที่ 2 หลังจากที่เคยทำได้มาแล้วเมื่อปี 1968 เริ่มเกมได้ 2 นาทีทีมชาติอังกฤษได้ประตูออกนำอย่างรวดเร็วครับจากจังหวะที่คีแรนทิปเปียร์ วางบอลยาวจากทางขวาเลยมาที่เสา2ครับแล้วก็เป็นลุคชอแบ็กซ้ายที่เติมเกมขึ้นมาวิ่งเข้ามา volley บอลเบียดเสาแรกเข้าไปอย่างสวยงามส่งให้อังกฤษออกนำ1-0 และเป็นการทำประตูที่เร็วที่สุดในนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลยูโรในครั้งนี้ด้วยเวลา1นาที57วินาที จากนั้นอังกฤษก็ขึงเกมบุกไว้ได้หมดแต่ว่ายังไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้จนกระทั่งครึ่งหลังอิตาลีที่แก้เกมมาดีเป็นฝ่ายครองเกมได้มากกว่าและก็มาได้ประตูตีเสมอ1-1 จากจังหวะซ้ำระยะเผาขนของเลโอนาร์โด โบนุชชีก่อนที่จะจบ90นาทีเสมอกัน1-1ต้องต่อเวลาพิเศษอีก30นาทีในช่วงต่อเวลาพิเศษทั้ง2ทีมก็ยังไม่สามารถทำอะไรกันได้ครับแกเรธ เซาเกตตัดสินใจเปลี่ยนตัวมาคัส แรชฟอร์ดแล้วก็เจดอนซานโชลงมาในช่วงท้ายของการต่อเวลาพิเศษโดยหวังว่าให้ทั้ง2คนเนี่ยลงมาเป็นคนยิงจุดโทษ แต่ปรากฏว่าในช่วงการดวลจุดโทษมาคัส แรชฟอร์ดแล้วก็ซานโชรวมไปถึงบูคาโยซาก้ายิงจุดโทษไม่เข้าส่งผลให้อิตาลีเป็นฝ่ายชนะจุดโทษไป3-2 คว้าแชมป์ฟุตบอลยูโร 2020 ไปครองเป็นสมัยที่ 2 ได้สำเร็จครับหลังจากที่รอคอยมานานถึง 53 ปีนับตั้งแต่ปี 1968 มาดูกันที่สถิติที่เกิดขึ้นในฟุตบอลยูโรครั้งนี้กันบ้างแน่นอนว่าแชมป์ตกเป็นของอิตาลีมีสถิติที่ยอดเยี่ยมสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นถึง 34 เกมโดยในรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาเก็บชัยชนะได้ 3 เกมรวดและไม่เสียประตูเลยแต่ว่าในรอบน็อกเอาท์พวกเขาเสียประตูมาตลอดตั้งแต่เกมชนะออสเตรเลีย 2-1 ชนะเบลเยียม 2-1 เสมอสเปนในเวลา 1-1 ก่อนที่จะมาดวลจุดโทษชนะไป 4-2 แล้วก็มาเกมที่เสมอกับอังกฤษ 1-1 แล้วก็ดวลจุดโทษชนะไปครับ ส่วนรองแชมป์ก็คือทีมชาติอังกฤษครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่อังกฤษใกล้เคียงแชมป์ระดับเมเจอร์มากที่สุด หลังจากที่ต้องรอคอยมานานถึง 55 ปี นับตั้งแต่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกเมื่อปี 1966 แต่ว่าอังกฤษก็ยังไม่ดีพอที่จะคว้าแชมป์ในปีนี้ครับ แต่ว่าด้วยขุมกำลังที่มีในตอนนี้เชื่อว่าในฟุตบอลโลกที่จะถึงนี้ อังกฤษก็น่าจะเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าจับตามากๆครับ มาดูกันที่ดาวซัลโวกันบ้างครับ ปีนี้ตกเป็นของคริสเตียโนโรนัลโดที่ทำไปถึง 5 ประตูกับอีก1แอสซิสต์แม้ว่าทีมชาติโปรตุเกสแชมป์เก่าจะตกรอบไปแล้ว แต่ว่าคริสเตียโนโรนัลโดก็ยังฝากผลงานของตัวเองไว้เป็นสถิติที่น่าจดจำของตัวเองและในนามทีมชาติกับฟุตบอลยูโร 2020 ครั้งนี้ครับ ส่วนนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ตกเป็นของผู้รักษาประตูครับดอนนารุมมาผู้รักษาประตูจอมหนึกของทีมชาติอิตาลีด้วยวัยเพียง 22 ปี แต่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะจังหวะเซฟสำคัญของทีมในแต่ละแมตช์ช่วยทำให้อิตาลีเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศก่อนจะโชว์เซฟอีก 3 ครั้งในช่วงดวลจุดโทษกับอังกฤษ ส่งผลให้เจ้าตัวคว้ารางวัลนี้ไปครองอย่างไม่ต้องสงสัย อีกรายที่ผลงานโดดเด่นเหลือเกินก็คือจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษที่ทัวร์นาเมนต์นี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ป้องกันจังหวะสำคัญไว้ได้ตลอดทำให้คว้ารางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมไปครอง มาดูกันที่อีกรางวัลที่น่าสนใจก็คือรางวัลแอสซิสต์มากที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ ก็ต้องยกให้สตีเวนซูเบอร์ปีกขวาวัย 29 ปีของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์แม้ว่าจะไม่สามารถพาทีมเข้าสู่รอบลึกๆได้ แต่ในฟุตบอลยูโรครั้งนี้เจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยทำแอสซิสต์ไปได้มากสุด 4 ครั้ง มากที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ และปิดท้ายด้วยประตูที่รวดเร็วที่สุดในนัดชิงชนะเลิศก็คือ ประตูของลุคชอแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษที่ซัดประเดิมให้อังกฤษขึ้นนำอิตาลี1-0 ในเกมนัดชิงชนะเลิศเมื่อคืนที่ผ่านมา กลายเป็นประตูที่เร็วที่สุดในนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลยูโร โดยทำได้1นาที57 วินาทีแซงหน้าลูกยิงของชุสเปเรดาที่ยิงให้สเปนขึ้นนำสหภาพโซเวียตด้วยเวลา5นาที17 วินาทีในเกมนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลยูโรเมื่อปี 1964 ซึ่งเกมนั้นทีมชาติสเปนก็คว้าแชมป์ไปครองด้วยสกอร์2-1 ครับ และนี่ก็เป็นบทสรุปของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร 2020 ที่ฟาดแข้งกันมานาน 1 เดือนเต็ม ถือว่าเป็นการปิดฉากอย่างสมบูรณ์ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ที่ระบาดอย่างหนักในตอนนี้ การได้ชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลระดับเมเจอร์แบบนี้ถือว่าเป็นการบรรเทาความรู้สึกของแฟนบอลได้เป็นอย่างดี อย่างน้อยก็ได้มีเรื่องดีๆเข้ามาในความรู้สึกบ้าง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ